ประมาณกี่หลังคาเรือนฮะที่นี่
ประมาณสักเจ็ดสิบครอบครัวสี่สิบหลังคาเรือน
ก็เป็นโควิดกันเยอะ
ครับครับ
ถ้าเสียก็ได้ประมาณหกเจ็ดคน
มันก็แย่ลำบากตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไปทำงานไหนกันเลย
ครับผมครับ ในช่วงต้นปีใหม่นี้นะครับบริบูรณ์ส่งต่อนะฮะก็ขอออกไปมอบของขวัญนะครับผมให้กับพี่น้องนะฮะที่ยังได้รับผลกระทบกันอยู่นะครับเพราะว่าโควิดนะฮะยังอยู่กับเรานะครับยังไม่ได้หายไปไหนนะฮะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสู้ๆนะครับโอ้โหวันนี้นะฮะนี่มีของมีของมาเพียบกันเลยใครครับขอบคุณจริงๆฮะมาจากเพื่อนของเมียของผมนะฮะแม่น้องเกรซนะครับเดี๋ยวผมนะฮะจะขึ้นรูปไว้ให้เลยนะครับนี่แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับน้ำปลาทิพรสนะฮะส่งมากันเพียบเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับกับน้ำปลาทิพรสนะฮะขอบพระคุณนะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับนี่อาหารแห้งนะครับแล้วก็มียาสามัญประจำบ้านนะครับต่างๆนะครับนี่เยอะแยะเลยนะฮะและก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะข้าวตาไก่แจ้นะครับผมที่อยู่กับบริบูรณ์ส่งต่อมานะฮะขอบคุณจริงๆครับคุณน่ารักจริงๆฮะกราบขอบพระคุณเลยนะครับอ่ะไม่รอช้ากันนะครับวันนี้เราไปมอบของขวัญวันปีใหม่กันดีกว่านะอ่ะไป นี่มา ไป สู้สู้สู้นะ ไปเจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับชุมชนพัฒนาคลองสแกเดี๋ยวเจอกันนะฮะกับบริบูรณ์ส่งต่อ
นี่เอียงวางนี่ก่อนนี่รับนี่ก่อนถุงหนึ่งข้าวถุงหนึ่งแล้วก็ไปเอาไข่
โอ้โห
เอียงเอียง
จัดแจงเองเลยนะเนี่ย
ใช่
อ่าต่อแถวครับผมต่อแถวครับ รับไปรับไปรับไป
ยังไม่ได้ข้าวรอข้าวด้วยนะ
โอเคโอเค
นะ
เป็นทุกอย่างให้กับเธอแล้ว ฟังเจ๊ยุ้ยด้วยนะฟังเจ๊ยุ้ยนะ ยายได้ข้าวยังครับเนี่ยยาย
ยายยิ่งอยากเจออยู่
ยายได้ข้าวยังครับเนี่ยฮะ ไม่มีข้าวเหรอ นี่ยายนี่ข้าวจ้า
ให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
สวัสดีวันปีใหม่นะครับยายจ๋าครับผม
ให้กิจการงานดีๆ
ขอบพระคุณครับ ประมาณกี่หลังคาเรือนครับที่นี่
ประมาณสักเจ็ดสิบครอบครัวสี่สิบหลังคาเรือน
ก็เป็นโควิดกันเยอะ
ครับครับ
ถ้าเสียก็ได้ประมาณหกเจ็ดคน
สู้ๆด้วยพี่นะเป็นกำลังใจให้นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผม
จ้า
บ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สู้ๆนะครับบ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเรานะฮะจะเดินทางไปอีกหนึ่งชุมชนนะครับอยู่แถวๆอ่อนนุชนะครับ มีชื่อชุมชนไหมพี่ที่นี่
ซอยหมาหลงไม่ไม่มันไม่มีชุมชนครับ
อ๋อ
แต่เขาเรียกกัน
ซอยหมาหลงใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อยู่กันเยอะไหมครับพี่ที่นี่
ประมาณสามสี่สิบ คนได้
สามสิบถึงสี่สิบคนได้นะฮะโอเคครับได้ฮะ
ใช่ใช่ครับผม ถ้ารวมเด็กก็สี่สิบกว่าคนได้
โอเคครับอ่าแล้วที่นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
มันก็ แย่ลำบาก ตั้งแต่โควิดมานี่
อืม
ไม่ได้ไปทำงานไหนกันเลย
โอเคฮะ โอเคมาเลยครับมาเลย เดี๋ยวเลยครับอ่านี่ รับไปเลยครับของขวัญวันปีใหม่ครับนี่พอไหมลูกกินเยอะไหมลูกกินเยอะไหมครับ รับไปเลยครับลูกโอเคครับ ยกไหวไหมครับไหวนะครับ โอ้ยเย้ รับอาหารแห้งได้เลยนะฮะมีคงมีไข่กันด้วยนะครับผม ไข่ฮะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะกับบริบูรณ์ส่งต่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า